ดวงของชาวราศีกุมนะคะ กุมคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ด มกราถึง ยี่สิบ กุมภานะคะ เป็น เป็นโหราศาสตร์สากลนะ ก็ชาวราศีกุมถือว่านะ คือดาวมันมีก่อนหน้านี้ดาวมันไปกระจุกอยู่ในเรือนที่สอง แล้วก็มันก็ขยับเขยื้อนอยู่ในเรือนที่สาม เอ่อ ถึงแม้ว่ามันจะถอยหลังแต่มันทำ ทำมุมดีกับตัวคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่ยังไม่ได้ทำเรื่องออนไลน์ให้รีบทำนะ อืม คุณต้องเป็นคนที่ทันสมัยแล้วก็พยายาม <coughs> ทำให้ตัวเองแบบ เกี่ยวข้องเกี่ยวกับนวัตกรรม ความปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยทำทันตามโลกให้ได้ ห้ามแบบเอาเด็ดขาดนะคะ เออ ห้ามเอาเด็ดขาด แล้วก็ คือมันเป็นโอกาสที่ดี คุณจะได้รับโอกาสที่ดีเกี่ยวกับช่องทางการเงินใหม่ๆ เป็นจุดเริ่มต้นที่สวยมากนะคะ เพราะฉะนั้นมัน มัน มันมี Lunar Eclipse อ่ะ มันเป็น Big Event ของช่องทางการเงินใหม่ๆของชาวราศีกุมนะ เพราะว่ามันอยู่ในเรือนที่สองด้วย ถ้าใครยังไม่ได้จับเรื่องออนไลน์ให้รีบจับเลย เพราะว่าคุณจะตามคนอื่นเขาไม่ทันนะคะ อืม มันอาจจะยากหน่อย มันอาจจะดูรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจ แต่คุณต้องเชนและ transform ตัวเองให้ได้นะคะ คือดาวอังคารที่มันทำมุมไม่ดีกับพลูโตที่อยู่ในตัวของคุณน่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนกดดันไม่อยากจะทำ ขยันไปมันไม่เข้าใจมันงงงอะไรอย่างเงี้ยนะ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือคุณอาจจะต้องพึ่งพาคนใกล้ชิด คนที่เป็นแบบเหมือนเพื่อนสนิท หรือว่าพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อาจจะต้องพึ่งพาคนกลุ่มนี้นะคะ ให้เรียนรู้นะ เรียนรู้พัฒนาตัวเอง อืม แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่า <coughs> มันจะมีบางช่วงนะ บางช่วงที่ ทั้ง ช่วงสักประมาณ เอ่อ เข้ากลางเดือน เข้าปลายเดือน ระหว่างความคิด ความขี้โมโห ความหงุดหงิด หรือการปฏิสัมพันธ์กับคนแล้วมันไม่ค่อยได้อย่างใจ มันจะทำให้คุณอาจจะมีปากเสียงทะเลาะอะไรกับใครได้ รวมถึงที่ทำงานด้วยนะคะ อาจคือเกี่ยวเนื่องหมดเลย ตัวเราหงุดหงิด เราอยากจะพยายามทำให้ได้เต็มที่ แล้วก็ มันทำไม่ได้สักที รู้สึกมันหนักใจ มันอึดอัด มันทำไมทำช้า หรือคนอื่นทำให้เราช้า อะไรอย่างเงี้ย จะกระทบหมดเลยนะ กระทบทั้งทะเลาะกับคนรัก ที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งครอบครัวนะคะ แต่มันจะเป็นช่วงประมาณสัก ปลายเดือน เพราะฉะนั้นชาวราศีกุม รู้ตัวอยู่แล้วว่ามันจะมีความหงุดหงิดหรือความกดดันอะไรบางอย่าง หรือเราจะรู้สึกแบบ เออคนข้างนอกอ่ะมันมีปฏิสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเครียดกับเรา หรือเราเครียดกับคนข้างนอก เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ แก้ปัญหาโดยการใจเย็นๆเลยนะ แล้วก็เป็นช่วงคือดาวพุธดาวศุกร์ที่มันถอยหลังเนี่ย มันเป็นโอกาสด้านการเงินที่จะขยับเขยื้อนนะคะ มีโอกาสด้านการเงินที่ขยับเขยื้อน แต่ก่อนที่มันจะขยับขยับเขยื้อนไปแล้วแบบพุ่งปรูดไปในทั้งปีนี้ขอให้คุณนั่งนึกทบทวน ค่าใช้จ่ายการเดินทางนู่นนี่นั่น วางแผนกับมันดีๆ แล้ววางแผนแบบเป็นสเต็ป หลังจากที่ดาวพุธเดินหน้านะคะ ดาวอังคารเดินหน้า ดาวศุกร์เดินหน้า ขอให้หลังสงกรานต์เป็นต้นไป มันจะมีการขยับเขยื้อนที่ดี หลังช่วงที่คุณแบบทั้งเดือนของเมษาเข้าพฤษภาพฤหัสจะทำมุมดีด้วย จะเข้าไปอยู่ในเรือนของเรือนการงาน คุณจะมีโอกาสนะ การขยับเขยื้อนอะไรมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องพยายามแบบถีบตัวเองอะเตรียมความพร้อมให้ได้สูงสุดให้ได้มากที่สุดนะคะ อืม ให้ได้มากที่สุด อ่า แล้วถึงจะทำให้ตัวคุณนะขยับเขยื้อน เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีนิวมูนอยู่ในเรือนราศีธาตุลมนะคะ ที่ทำมุมดีกับคุณ เพราะฉะนั้น ขอให้ใช้ ขอให้ใช้ความ balance ความที่คุณน่ะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์ ความยืดหยุ่น ความทันสมัย ความเข้าอกเข้าใจ จุดนี้เป็นจุดที่เก่ง จุดแข็งในตัวคุณ แล้วมันมีนิวมูนอยู่ในราศีธาตุลม ธาตุลมธาตุเดียวกับคุณด้วย มันจะยิ่งส่งเสริมทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้ดี แต่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันอาจจะ action ช่วงประมาณปลายเดือนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าฟังแล้วให้พยายามนำกลับไปค่อยๆคิดค่อยๆทำ แล้วโอกาสทางด้านการเงินกับคุณจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับปีนี้